โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะในเกม Cardfight Vanguard นะคราวนี้เป็นของ Orfist กันบ้าง นะครับ Orfist vs กับตัวของ Seraph นะครับ จริงๆเริ่มก่อนก็โอเคนะ เริ่มก่อนก็โอเคนะคิดว่า โอเคนะก็เก็บ 3 ครับ list นี้มันต่างไปจากเดิมนิดหน่อยนะผมไปปรับแบบบางใบนะครับ <laughs> ผมไปปรับบางใบนะรู้สึกว่าจะใส่อันเนี้ยมา4นะครับแล้วก็เอ้ยใส่นี่3เอ๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอน ช่วงท้ายคลิปแล้วกันว่าผมปรับอะไรผมเองก็ลืมเหมือนกัน <laughs> นะครับ ตรงนี้ขอทิ้งนี่ไปเลยแล้วกันครับ ทิ้งครับ ride skill ครับ search ออเดอร์โลก1ใบจากกองขึ้นมือ ผมมี ออเดอร์อันนี้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ออเดอร์จั่วมีแล้วเพราะงั้นผมเอาออเดอร์เกรด3แล้วกันเพื่อให้ turn นี้เราเริ่มก่อนใช่ปะ เพื่อให้เรา แรงขึ้นตอนเรียกทหารเงาออกมานะครับเพราะว่าออเดอร์ใบนี้เนี่ยมันบอกว่าShadow Army เข้าสนามนะครับมันจะบวกให้ 5,000 ทางนู้นก็ search คุกปกติครับ มา ก็แห่มาเหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเดิมเป๊ะเลย rest 1ตัวเพื่อแปะออเดอร์นะครับ soul charge 2 3โอ้ trigger ล้วนๆนะครับถือว่า โอเคนะ ผมปล่อย van เลยแล้วกัน ถ้าเกิดเราตกสัก trig หนึ่งจะดีมากนะครับ ไม่มีทางที่เขาจะตก trigger หรอกเพราะว่ามันโอ้โหอยู่ใน soul 2ใบแล้วอะ <laughs> โอเค ตามสั่งนะครับ เยี่ยมเลย ก็ออแวนนะครับ เอาเถอะครับ จัว โอเคจัวเป็นตัว search ออเดอร์นะครับ ซึ่ง ยังไง ไม่ได้ใช้ครับ <laughs> ทิ้งไป ride ครับ แล้วผมจะแปะออเดอร์เลยนะ จริงๆเล่นไปในอีก way หนึ่งได้นะ เล่นไปอีก way หนึ่งได้นะครับ เล่นไปอีก way หนึ่งตอน turn 1เมื่อกี้เนี่ยเราไม่ search ออเดอร์ไปนี้ search เป็นออเดอร์เกรด2ที่เรียกShadow Army มานะครับเพื่อที่จะเล่นคู่กับเกรด1ใบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ แต่ผมเลือกมาเป็นแบบนี้แล้วเพราะงั้นก็เอาอย่างนี้แหละนะครับ soul blast 1ครับ set order แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ดาคูไนโด skill ครับ เมื่อเข้าสู่ order zone จั่วการ์ดหนึ่งใบ เงียบจั่วคีย์ด้วย เยี่ยม skill ครับ เมื่อ set order ชี้ unit หนึ่งตัว ได้รับ power บวก5,000แค่นี้เลยแล้วกัน เพราะว่ายังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ผมไม่อยากลงไปให้เขาจับ ขังคุกด้วยไอ้ดิ ก็ตีไป ได้ออกมาเป็นตัวเล่นนะ เดี๋ยว turn หน้า ตอนเขาเกรด2เขาจะขอมือเราใบหนึ่งผมจะให้ ไดโนเสาร์ไปมั้ง ให้เกรด1สักใบหนึ่ง คิดว่าน่าจะให้เกรด1สักใบหนึ่งไปนะครับ โอเคเราก็ผ่าน turn ไปแล้วครับ จั่ว skill ครับ พิงคือ ขอมือหนึ่งใบ ไม่ไดโนเสาร์แล้วกัน main skill อะไรอะ ไม่เคยเห็นมาก่อน soul charge อ๋อ เมื่อลง rear soul charge หนึ่งใบ soul charge หนึ่งตามจำนวนการ์ดที่อยู่ในคุกนะครับ ส่วนไดโนเสาร์ตัวนั้นก็ rest ตัวเอง แล้วก็ คุกหนึ่งใบหรือต่ำกว่า เอา drop คู่แข่งหนึ่งใบไปเข้าคุกนะครับ บ่อยแล้วกัน 2-3 อ่ะ เดี๋ยวไป guard van นะครับ เราจะ guard van เขาขอ2ได้ แล้วก็ อันนี้เอา อุ้ย แต่ว่า ออฟฟิศเราก็เสียตั้ง เสียทั้ง2บาทเนาะ เสียทั้ง2บาท ถ้าเกิดอยากจะประกันตัว ไม่ต้องประกันตัวแล้วกัน โอเค การครับ ขอไป2ได้ดีกว่า PG นะ แล้วปล่อยอีกข้างหนึ่ง มันจะได้เป็น3 dam มันจะได้มี dam เหลือพอดี ประกัน2ใบนั้นออกมานะครับ หงาย dam คืนใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้พอดี ปล่อยครับ damage check นะ ออเดอร์นะ ออฟฟิศตัวร่างแรกเนี่ยร่างจาก BT เนี่ย ไม่ต้องพะวงมากนะ เรื่องออเดอร์ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันยังไม่ได้เล่นกับออเดอร์แบบ เต็มที่ขนาดนั้นนะครับ มันขอแค่เป็น Abyss อะ ขอแค่เป็น Abyss Dark Knight ก็พอแล้วนะครับทิ้งฮิวไปเลย skill มันขอออเดอร์เซตอยู่แค่2ใบพอนะครับ ผมก็เลยไม่ได้มายเรื่องแบบว่าออเดอร์จะหลุดอะไรขนาดนั้นนะ อันเนี้ยก็แปะไปเลย นะครับ soul blast 2ครับ Set the order นี่เป็น Abyss Dark Knight แล้วเรียบร้อย Abyss Dark Knight ขอเลยนะครับ แล้วก็ขอนี้ ผมยังไม่เล่นตัวเกรดหนึ่งหรือจะเล่นตัวเกรดหนึ่งดี ตัวนี้เก็บไว้ เล่นตัวเกรดหนึ่งเราก็จะคอ ทหารเงา ลงไปที่อันนี้ เดี๋ยวนะผมขอ ส่องดู มันดูยังไงวะ อ๋อ โอเค ถือว่าเป็นอันนี้ทั้งคู่เลยนะตัวเล่นทั้งคู่เลยนะ ถ้างั้นผมจะอันนี้เลยแล้วกัน นะครับ skill ประกันตัวมา Counter Blast 1ครับ หมับ2ใบเลย อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมหรือว่า แมวตัวนี้ จะเอามาลงฝั่งนี้ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับ skill ครับ เมื่อลงสู่ช่อง rear guard เมื่อเข้าสนามนะครับดู top deck 3ใบ เอาการ์ดโลก1ใบขึ้นมือ ที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กล่อง ก็เรียงคีย์กับ PG แล้วกัน โอเค เสร็จปุ๊บ หมดประโยชน์ละ ผมจะกด skill ออฟฟิศเลยแล้วกัน Counter Blast 2ครับ มา ตัวออกมาทหารเงา ของพี่3ใบเนาะเราเรียกได้สูงสุด3ใบนะครับผมจะเรียก3ใบเลย ผมจะ call ทับแมวไปเลยนะครับเพราะว่าทหารเงา turn เนี่ยมันจะ call ลงมาบวก 5,000 ด้วยนะ เท่ากับว่าทหารเงาจะลืนอะไรวะจะยืน 20,000 นะครับ นี่มีออเดอร์ใบนี้ทหารเงาลงมาจะบวก 5,000 ก็บวกไปเลยครับ3รอบ skill หรืออาร์สโด 5,000 skill หรืออาร์สโด เอาไปอีก 5,000 อันนี้มันต้องรอ van เกรด3นะไม่ต้องรอ van เขาเป็นเกรด3ด้วย ถือว่าดีนะถือว่าดีนะ เล่นแค่นี้แหละครับ แล้วก็เอาทหารเงาตีไปก่อน เพื่อที่เราจะกด skill ของเกรด2ตัวนี้นะครับ ตอนมันจบการโจมตีกินทหารเงา3ใบมันจะลุกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตก trigger ก็ยังไม่แย่มากนะ คิดว่านะครับก็จะไม่แย่มาก เหมือนว่า turn นี้เราจะโดน Vanguard เขาจะจับขังคุกได้แค่ใบเดียวก็คือเกรด2ใบนี้ นะครับ ผมเอาตีไปก่อนเลยแล้วกัน ตี van ครับ หรือจะเอา van ตีไปก่อนก็ได้นะเพื่อให้มันแบก trigger เอาไว้นะครับ แต่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไง พอมันลุกได้ใช่ไหมล่ะพอมันลุกมาอย่างเงี้ยผมก็ถ้าเขา guard van ผมก็ออกข้างอยู่ดี นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นอ่ะ มัน ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ skill ครับ retire Shadow Army 3ใบ stand ครับ ปรับแล้วนี่ผมก็จะเอา van ออกก่อน เพื่อที่ตก trigger อะไรก็จะโยนให้ข้างนะครับแต่ว่าขอ persona ได้ปะไม่อยากได้ trigger เลย นั่น คราวนี้ขอ trigger แทนละอยากได้ trigger ไม่ออกเลยนะครับเยี่ยม ไม่ออกเลย ไปตีเลยนะครับ หมดพั่ว ยังไม่ได้เปิด แอนิเมชันตอนนี้นะวะ ไม่เป็นไรเอาขนาดนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะนานไปไงเพราะว่าแบบ กว่ามันจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าแม่งนานมากเลยผมก็เลยไม่อยากเปิดทั้งหมดนะครับ skill ก็ซิล่าครับ boost เสร็จยัด soul ครับหงาย dam ฟับ อ๋อฮะแล้วมันไม่ตก trig เลยทำให้เราตีไม่เข้านะครับ เพราะงั้นตีข้างไป ออฟฟิศถ้าเริ่มก่อนก็จะได้เปรียบในระดับหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามือดีๆนะครับ ก็ปั่น4 wave ได้ตั้งแต่ turn แรก ก็เข้า turn ทางฝั่งของเซราฟครับ เซรัสไว้นะ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษจะเป็นเซราฟสโนนะไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ เป็นไว้แต่ทั้งที่ตัวก่อนมันก็ เหมือนกันนะไม่ว่าจะ blue ไม่ว่าจะ pink อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันกลับ ใช้เซรัสสโนซะอย่างนั้น ก็กด skill Vanguard กับ counter blast 1ดูด rear 2ใบผมมีใบเดียว ก็ทำขึ้น3ใบได้หรือเปล่าแน่นอนว่าทำไม่ได้นะครับ แสดงว่ามือน่าจะมีมือมี PG ใบหนึ่งแน่ๆ แล้วก็มี trigger ไหมอันนี้ ไม่แน่ ผมคิดว่าน่าจะมี trigger แหละหรืออาจจะเป็นแบบไอยูจินตาที่แล้วก็ได้แม่งคนเหี้ยอะไรถือ PG 3ใบบนมือกูถามจริง ไม่คิดจะเก็บกลับเข้ากองไปบ้างก็ คือบางทีอะครับผมรู้สึกว่าการเก็บ PG กลับเข้าไปในกองตอนมือแรกมันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่า มันบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยก็เก็บไว้บนมือดีกว่าใช่ป่ะว่าแบบว่าเรามีอุ่นใจมีป้องกันได้แน่ๆทีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าถ้า มันมีหลายปัจจัยแล้วกันปัจจัยหนึ่งคือถ้า deck ที่เราเจอมันไม่ได้แรงขนาดนั้นมันไม่ได้แบบว่า จำเป็นจะต้องใช้ PG ขนาดนั้นอะหรือแบบพลังสูงๆขนาดนั้นอะผมว่าไม่ต้องเก็บ PG ไว้บนมือก็ได้นะแบบปาทิ้งไปบ้าง ผมว่า2 dam พอแล้วไหม2 dam พอแล้วปะ เดี๋ยวเราขึ้น3เลย ขึ้น3 dam เลยแล้วกันไปฮิวเอานะครับ เพราะว่าไม่มีการ์ดเลยอ่ะการ์ดมันต้อง 15,000นั่นแหละก็ปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้จะเก็บ PG เข้าไปหรือเปล่าก็คือดูฝ่ายตรงข้ามครับว่า เด็กเขาเป็นแบบไหน อย่างเนี้ยเราแบบว่าคือถือ PG กับถือ PG ต้นเกมกับถือตัวของ trigger ต้นเกมเนี่ยผมว่าถือ PG ต้นเกมดีกว่านะ ไอ้ถือ trigger ต้นเกมดีกว่าเพราะว่า trigger มันอย่างน้อยมันปาเราไปการ์ดได้เลยนึกออกใช่ไหมครับ แต่นี้ก็แล้วแต่คนนะ อ่ะแปะออเดอร์ไปครับ skill จั่วหนึ่งจั่วคิเยี่ยมเลย ตัวนี้จะประกันตัวไหม ผมประกันตัวได้ แต่ว่า ขอดูก่อน กับแมวอีกแล้วเหรอ ผม counter blast หนึ่งได้แต่ผมไม่มีตัวเล่นเลยอะดิ ผมไม่มีตัวเล่นเลย ตัวนี้จะปิดเขาได้หรือเปล่า ในข้อเสียอย่างหนึ่งของ deck นี้ที่ผมรู้สึกนะคือเมื่อคุณจะใช้ skill ตัวนี้ครับเพื่อ stand ตัวมันเองใช่ปะ แล้วคุณใส่ใบนี้ด้วย กลายเป็นว่ามันแย้งกันตัวนี้บอกว่า boost เสร็จ มันจะ retire ตัวเองแล้วก็ Shadow Army ในแถวเดียวตั้ง <laughs> ในแถวแนวตั้งเดียวกัน ใช่ไหมครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ กับอันนี้ที่ retire เหมือนกันแต่ต้อง retire 3ใบซึ่งถ้าเราเกิดว่าเรากดเทคตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งกดไม่ได้ นะครับ เพราะงั้นก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า แอบหงุดหงิดอยู่นิดนึง ผมจะ call อย่างนี้ไปแล้วกันครับผมจะขออนุญาตเล่นแบบ Shadow Army อยู่แผงหลังแล้วกัน แล้วก็กด skill van ครับ Counter Blast 2มา จงออกมาทหารเงาของฉัน จงตื่น ไป ปั๊มปั๊มปั๊ม ก็ skill เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งที่ Shadow Army call ลงมาบวก 5,000 ถ้ามีมัน2ใบมันก็จะบวก 5,000 2รอบนะ ก็คือจะยืน 30,000 ไอ้ยืน 25,000 นะครับ เก่งมากๆสำหรับออเดอร์ใบนี้ ในอนาคตจะได้ใส่เพิ่มแน่นอนนะครับ เพราะว่า ออฟฟิศรีจิตมันจำเป็นไง โอเค อันนี้เหรอ อันนี้ผมขออนุญาตทำงี้เลยแล้วกันครับ van วิ่งแม่งเลย van หวดไปก่อนเลย ตก trigger โยนข้างนะครับ โยนให้ข้างนี้ มังกรตัวนี้ ไป ทางนู้นก็ PG มานะครับ twin drive ครับ front โอเค นั่นเยี่ยมมาก ได้ front นะครับ แถวหน้าก็จะแรงขึ้นไปอีก แต่ขอขี้หน่อยดิ ขอขี้หน่อย ขี้นึง นะ โอเค persona ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่นะครับ ก็ไม่แย่ แล้วเราก็เอาข้างนี้ตี แต่ไม่ต้องกดเทคตัวนี้นะ ไม่ต้องกดเทค ไอตัวเกียร์2ที่มาจาก02ตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันบอกว่าจบการต่อสู้ใช่ปะ retire Shadow Army ใบหนึ่งเพื่อ ยิง rear guard คู่แข่งใบหนึ่งไม่ต้องนะครับ คืนนี้เราจะลุก เพราะว่าพอยิงไปใบหนึ่งแล้วอ่ะมันขาด ก็ไม่กดนะครับ โอเคมา boost ไปเลยนะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องโดน retire อยู่แล้ว เพราะงั้น wave แรกจะแรงสุด 45,000 PG นะ หรือว่ามันจะ PG 3ใบแบบยูจีนอีกปะ นี่คือ Another ยูจีนเหรอ โอ้โห PG นะครับ อ่ะ skill ครับ มาจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี retire Shadow Army 3ใบ stand ขึ้นมา วับ แตก ลุก เขาน่าจะรอดแหละ คิดว่านะ PG จริงๆด้วยน้อง PG 3ใบ เอ้ย PG 2ใบนะครับบนมือน้อยกว่ายูจีนใบหนึ่ง โอ้ my god อะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วเธอนี่กูจะรอดไหมเนี่ย มี PG กับมี trigger อยู่นะครับ โอ Persona ride ด้วย แสดงว่าถือ Persona skill คุกครับ ดูดไปให้หมด แต่ turn หน้าเราเรียก Shadow Army ออกมาไม่ได้แล้วดิ เพราะว่า damage คว่ำหมด skill นะครับ soul charge 3โอเค van เขาน่าจะจ้อนละ เพราะว่า soul charge 4ใบแม่ง trigger ไปแล้ว2ใบ นั่นโอเคอยู่ แต่เราจะรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ยังไงกัน อย่างนี้ไหม อันนี้มันจะ 20,000 พอดี แล้วเราก็จะ PG PG Van คือ 41 PG ครับ หรือเราจะรับดีวะ รับแล้วไปลุ้นฮิวไหม PG ครับ ถ้าเขาตกมาสักทิกหนึ่งก็เราก็แอบแตกอยู่นะ ผมคิดว่าการ์ดไม่น่าพอ 15,000 20,000 เอ้ยพออยู่ โอเคการ์ดพออยู่ โอ้มี PG อีกแล้วเหรอ Another PG โอ้โห โอเค แต่เขาไม่มีได้เลยนะ นั่นถือว่าดีสำหรับเรา 28 เหรอ การ์ดได้อยู่ 15,000 นะครับ ไม่ 15,000 28 เท่านี่หว่า ที่ผายละ 33 เหรอ โอ้โห เท่า ไม่รอดครับทุกคน ขาด 5,000 ปล่อยเลย ขาด 5,000 อ่ะ ฮิว โอ้โห ตกฝน ทำไมไม่เป็นฮิว มาเกชาตา แพ้ซะแล้วเหรอเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Orfist เนาะ ถือว่า เป็นอีก deck หนึ่งที่ ก็เล่นสนุกนะครับอย่างที่ว่าไปผมเปลี่ยนผมใส่ออเดอร์อันนี้เพิ่มมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็ เพิ่มตัวนี้นะครับเป็น4ใบ แล้วก็ลดไดโนเสาร์ออกใบหนึ่งนะครับ ก็ลดน้องคนนี้ออกใบหนึ่ง ลดน้องคนนี้ออกเพื่อไปใส่เป็นเกรด2ใบนี้ นะครับลดไดโนเสาร์ออกเพื่อไปใส่ออเดอร์ใบนี้เพิ่ม นะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วน trigger ก็เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่ไปใส่เป็นคีมีเทคเพราะว่ารอบใน deck profile มันไม่ได้ใส่คีเทคนะครับใส่คีธรรมดา ประมาณนี้ แล้วกันนะครับสำหรับ All the Fish ก็ท้ายสุดนี้นะครับ พูดคุยกันได้ที่ด้านล่าง description เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันให้ด้วยนะครับผมอยากจะให้มันถึง100 sub ก่อนสิ้นปี จริงๆมันก็สิ้นปีแหละหมายถึงว่าก่อนปีใหม่นะครับอยากให้มันถึง100 sub เร็วๆนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันฝากกด sub ให้ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดไลค์ก็ ฝากกดไลค์ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ พูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย นะครับสำหรับ วันนี้ ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ